สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันพุธที่ 17 กันยายน 2568 ครับ ผมอยู่ที่หอสมุดรัฐสภานะครับ วันนี้ก็มีการประชุม สภากันครับ ครับวันนี้ก็ อยากจะมา ค้นคว้าเรื่องราว สิ่งที่ท่าน ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ทำไว้ให้กับประเทศไทยว่าท่านมีผลงานอะไรบ้าง ผมก็ไปขอพี่หนู บรรณารักษ์ของหอสมุดช่วยค้นให้ ก็ปรากฏว่า มีเป็นซีรีส์ ที่เป็นหนังสือระดับ 20 กว่าปีนะครับ ที่ น่าศึกษาและน่ามาค้นคว้า ซึ่งบางท่านอาจจะลืมไปแล้ว เรามาดูกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นหมวดหมู่นะครับ DS 57832ท181ซึ่ง ก็จะ หนังสือของท่านทักษิณก็จะ มองไปถึงข้างบนตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกัน อันนี้ก็น่าสนใจนะ คิดอย่างทักษิณ Leader of Asia เล่มนี้ผมก็เคยมีนะครับ แต่ว่า ถ้าเดี๋ยวนี้ก็คงจะหายากแล้วล่ะ ผมอยากจะ เอามาเรียบเรียงแล้วก็รีวิวให้รู้ ถึงสิ่งที่เป็นวิสัยทัศน์ของท่าน ที่ได้กล่าวในที่ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นหนังสือชีวิตและผลงาน อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเล่มนี้ อันนี้น่าสนใจมากๆเล่มนี้ เล่มนี้หายากนะครับ นี่ สิ่งที่ผมสนใจคือเล่มนี้เลยครับ เนี่ยเป็นของในเครือมติชน เป็นซีรีส์ทักซิโนมิกนะครับ จะมีชุดหนึ่งเขาจะมีอยู่3เล่ม เล่มหนึ่งที่ผมมีอยู่ก็จะเป็นการต่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นทักซิโนมิกและ CEO ประเทศไทย ทักซิโนมิกกับนโยบายประเทศไทย เนี่ยเล่มเนี้ยน่าสนใจ สองเล่มเนี้ยน่าสนใจมาก ซึ่ง เด็กรุ่นหลังเนี่ย เจน Z เนี่ยอาจจะไม่รู้จักผลงานของท่านนะครับว่า ท่านได้ทำอะไรไว้ให้กับประเทศบ้าง ทักษิโนมิก ยุทธศาสตร์พลังงาน การประกาศคืนหนี้งวดสุดท้ายของ IMF ผมคิดว่าเราต้องรีวิวเป็นเล่มๆแล้วล่ะ ทักษิณกับนโยบาย สังคมนะครับ เรื่องเยาวชนเก่งสุขดีนโยบายการศึกษานี่ ประเด็นนี้น่าสนใจมากทักษิณกับนโยบายปราบยาเสพติดคอร์รัปชันและผู้มีอิทธิพล นักอนาคตศาสตร์ นี่ครับ อันนี้คิดใหญ่ ทำใหม่ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันครับ หนังสือพวกนี้21 ปีทั้งนั้นเลยนะครับมันหาไม่ได้แล้วอะ แล้วก็ ถ้าหากเป็นในส่วนของ บนเว็บไซต์อะไรพวกนี้มันก็ยากอยู่นะครับ อันนี้เป็นเล่มที่พี่สุรนันท์แปลนะครับจับเข่า คุยทักษิณชินวัตรนี่ก็จะเป็น ฝรั่งมาสัมภาษณ์นะครับหลังจากที่ ท่านลี้ภัยออกไปแล้วมาดู อันนี้คมความคิด ทักษิณชินวัตร ความคิดทักษิณชินวัตรเล่ม2อันนี้ก็เล่มนี้ก็ จะ เกี่ยวข้องกับ นายกอุ๊งอิ๊งคุณโอ๊คคุณเอมนะครับอันนี้ช่วงที่ ท่านนายกทักษิณลี้ภัยออกไปแล้วแล้วเราจะเห็น ช่วงที่นายกแพทองธาร ถูกบูลลี่สมัยเรียนนี่นะครับ เรียนที่จุฬาอันนี้ก็ นายก ทักษิณก็ส่งลูกไปทำงานที่แมคโดนัลล์นะครับ อันนี้ คมความคิดทักษิณเล่ม3เล่มนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ อันนี้เอามาจากนายกทักษิณคุยกับประชาชน อันนี้ก็น่าสนใจนะ เนี่ยปรับยาเสพติด แปลงทรัพย์สินเป็นทุนโน่นี่ดีมากๆ อันนี้เถียงแทนทักษิณใครอ่ะ อันนี้ปี47หนังสือเล่มนี้ก็21ปีเหมือนกันนะครับพวกเนี้ย อันนี้อะไรทักษิณชินวัตร หนังสือที่ทักษิณ แนะนำให้รัฐมนตรีทุกคนอ่าน ตอนนี้ท่านก็ อยู่ในเรือนจำนะครับ คนก็คงจะ ลืมไปบ้างที่การทำลายชื่อเสียงของ ท่านทักษิณเนี่ย คล้ายๆกับ วิธีการที่ทำลายท่าน ปรีดีพนมยงค์เหมือนกันนะครับซึ่งท่านปรีดีก็เป็นผู้ที่วางรากฐาน เศรษฐกิจประชาธิปไตยให้กับประเทศไทย ท่านทักษิณก็เหมือนมาต่อยอดนะครับ แต่ก็ถูกทำลายไป เล่มนี้ก็จะมีชำแหละทักซิโนมิกมีนักวิชาการนะ มาดูสักนิด20นักวิชาการเป็นใครบ้างล่ะ ก็ต้องยอมรับว่าวิสัยทัศน์ท่านทักษิณนี้ก้าวไกลไปมาก จนกระทั่งคนตามไม่ทันนะบางที สมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็น สมองดิจิตอล อย่างนี้ยุคนี้เป็นยุคของ AI นะครับ ด้านบนก็ยังมีนะครับเนี่ย แล้วก็มีหนังสือของพวกเจิมศักดิ์ปิ่นทอง รู้ทันทักษิณอยู่ เนี่ยก็จะเห็นว่า ท่านทักษิณก็ถูกโจมตีมาเป็น 20 ปีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆมา ดูกันนะครับแต่ละเล่มแต่ละเล่ม ทักซิโนมิกเป็นเล่มที่ผมอยากจะ รีวิวที่สุดนะครับ ซึ่ง ในส่วนของ นี่เล่มที่ผมมีอยู่นี่ ได้พี่ได้ครับ เนี่ยคือเล่มเนี่ย เล่มที่ทักษิณบน เวทีเอเชีย และโลกเนี่ยครับเล่มนี้น่ารีวิวมาก โอเคก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ